ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ได้ของมาหนึ่งกล่องนะครับผม นี่ครับทางขนส่ง เพิ่งมาส่งนะครับผมส่ง ของขนส่งเคอรี่นะครับ กล่องใหญ่เลยนะครับผมชุดนี้นะครับเดี๋ยวมาเช็คดูนะครับผมว่า ด้านในเนี่ย นำอะไรมาขายให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันเลยครับ อันนี้เขียนเป็น ชื่อ จริงมานะครับพร้อมเบอร์โทรนะครับไม่ได้บอก นะครับผมว่าส่งมาจากจังหวัดไหนนะครับไม่ได้แจ้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย โอ้ นี่ครับผม หนักเลย โอเคหมดแล้วนะครับผม เอามาตั้ง กันอย่างนี้เลย โอ้โหอันนี้เป็นพระนะครับ เป็นพระ อ่ะเดี๋ยวผมมาแกะดูเลยนะ มีแบงค์ด้วยนะครับมีแบงค์ด้วยนะครับ มีแบงค์ด้วย อันนี้เป็นธนบัตร โหเหรียญเยอะเลย เหรียญก็เยอะ นะครับ เป็นแบงค์นี่เป็นปึกๆเลยนะครับผมแบงค์ 10นะครับ เป็นแบงค์10แล้วก็มีแบงค์1 บาท นี่ครับมีแบงค์1 บาทนะครับผมมีแบงค์1 บาทด้วย ก็แบงค์20ทรงม้านะครับ ปกติแล้วพวกนี้เนี่ยถ้าผ่านการใช้งานเนี่ยจะไม่มีราคาเลยนะครับก็จะได้เกินหน้าธนบัตรมาไม่กี่บาทเองนะครับผมถ้าจะมีราคาจริงๆเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแบบลึกๆเช่นใบ1 บาทก็ต้องเป็นของรัชกาลที่9ตอนท่านยังหน้าหนุ่มนะครับผม แล้วก็จะเป็นเลขแดงครับพวกนี้เนี่ยจะมีราคานะครับผม ถ้าแบงค์10อย่างเงี้ยแบงค์10ทรงม้าอย่างเงี้ยถ้าผมรับเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเน้นรับแบบเป็นแหนบนะครับผมเป็นแหนบ100ใบเลขเรียงอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่อันนี้เนี่ยมีแยกใบมาแบบนี้เนี่ยราคาก็ไม่กี่บาทนะครับสำหรับถ้าผ่านการใช้งานมีรอยอย่างเงี้ย ยิ่งไม่มีราคาเลยนะครับแต่ก็เหมารวมๆกันมาได้ครับ โอเค แล้วก็ โอ้โห อันนี้ อุ๊ยอันนี้ถุงจะขาดไหมเนาะ โอ้ยนี่ อันนี้คือเหรียญ อันนี้คือเหรียญเลยครับผม เหรียญนี่คือเยอะมาก เหรียญนี่คือเยอะมากเลยไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนบ้างนะครับผมนี่ครับชุดเหรียญ แล้วก็ นี่ครับชุดพระ นี่ครับชุดพระ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดเหรียญก่อนแล้วกันนะครับผมชุดเหรียญ โอเคนี้เราก็ได้ถาดมาเดี๋ยวผมจะเทเหรียญใส่นะครับว่า ลูกค้าส่ง เหรียญ อะไรมาขายบ้างนะครับ เยอะอยู่นะครับ หลากหลายรุ่นเลยทีเดียว นะครับ โอ้โหนี่ครับเทออกมาก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาดู เหรียญกันชัดๆกันเลยนะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเหรียญทั้งหมดนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเหรียญตาแผ่นดินนะครับส่วนมากก็จะเป็นตาแผ่นดินเลยนะครับแล้วก็ เป็นพวกเหรียญครุฑปี17แบบนี้นะครับผมนี่ก็เป็นเหรียญครุฑปี17นะครับแล้วก็เอามีพระมีนางกวัก มาด้วย นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เหรียญ10วาระนะครับเหรียญ10วาระนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับรัชกาลที่5เหรียญนี้สวยนะด้านหลังเป็นตาแผ่นดินนะครับแล้วก็มีสตางค์รูด้วยนะครับ10สตางค์รูนะครับผม โอ้โหเยอะครับนี่ครับ10วาระ10วาระแล้วก็ อันนี้ก็ตาแผ่นดินส่วนมากจะตาแผ่นดินนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีนี่ครับ5บาทกาญจนาแบบนี้ไม่มีราคาเลยนะครับ5บาทกาญจนานะครับผมแต่ก็รับคละกันมานะครับผม รับหมดแหละครับเพราะว่าลูกค้าก็ตั้งใจที่จะปล่อยออกหมดเลยนะครับนี่ครับเหรียญ5คุดเฉียงนะครับรัชกาลที่9เหรียญนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะครับผม มากถ้าอย่างเงี้ยเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยจะมีราคานะครับพวกเหรียญครุฑปี17นะครับหรือว่าตาแผ่นดินเนี่ยอันนี้จะมีราคากว่าผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ20วาระครับนี่ครับ นี่ของรัชกาลที่9นะครับ อันนี้ก็1บาทครับ1บาทวาระนะครับรัชกาลที่9นะครับผมนี่ครับ เหรียญ5บาทวาระนะครับของสมเด็จย่านะครับผม นี่ แล้วก็ถัดไปนะครับ นะครับ รัชกาลที่10ครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญแบบผ่านการใช้งานทั่วไปธรรมดานะครับผม ส่วนมากก็จะยังไม่มีราคานะครับอย่างเงี้ยก็เกินหน้าเหรียญแค่ไม่กี่บาทนะครับผม อ่ะต่อไปเป็นพระเครื่องนะครับนี่ครับพระเครื่อง เดี๋ยวเราจะเทลงเลยนะครับพระเครื่องพระบ้านๆนะครับผม พระบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ องค์แรก นะครับ องค์ที่สองนะครับ พ่อเปิ่น นะครับผม อันนี้หลวงพ่อคูณนะครับโอ้โหกรอบเก่าเลยนะครับหลวงพ่อคูณ อันนี้ก็เป็นสมเด็จนะครับสมเด็จ นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นอุบลราชธานีนะครับหลวงพ่อบุญมีนะครับผม นะครับ มีเนื้อแตกด้วยนะครับ นี่ครับสมเด็จ ก็ อันนี้หลวงปู่แหวนครับหลวงปู่แหวนนี่ครับ อันนี้หลวงปู่อะไรเนาะนี่พระอาจารย์ทิม แล้วก็กับหลวงพ่อทวดนะครับ ไปต่อเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหลวงปู่จันทร์นะครับหลวงปู่จันทร์นี่เหรียญสวยนะครับ แล้วก็ถัดไปครับผมถัดไป หลวงพ่อเปิ่นครับนี่ครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับรุ่นพิเศษ นะครับ แล้วก็ องค์นี้เป็น สำเร็จทันใจนะครับเป็นพระพิฆเนศนาคปกแบบนี้เลยนะครับนี่ครับด้านใต้ ต่อกอด้านหลังนะครับองค์นี้สวยนะ ครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับ ถัดไปก็เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับอุบลราชธานีนะครับ นี่ครับอีกด้านนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับอันนี้สมเด็จนะครับอ่ะมีเหรียญคุดมาอีก มีเหรียญคุดมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับนี่ครับ แล้วก็นี่ครับเหรียญรัชกาลที่9นะครับผม สวยครับเหรียญนี้นะครับแล้วก็ต่อไปครับนี่ครับองค์สมเด็จอันนี้เนื้ออะไรไม่ทราบนะ นี่ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ สมเด็จองค์นี้สวยนะครับ แล้วก็ถัดไปครับผมนะครับ เป็นพระท่ากระดานหรือเปล่านะครับผมของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นะครับ แล้วก็ถัดไปครับ พระพร้อมกรอบนะครับนี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับผม หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิจิตรนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ นะครับ วัดวาลินนะครับนี่ครับ ปีลึกเลยนะครับ ไปต่อครับ เหรียญรัชกาลที่5ครับนี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นไม้ อะไรผมไม่ทราบนะครับเป็นไม้หรือเป็นอะไรเนาะนี่ แบบนี้ เป็นไม้หรือเป็นงานะพี่นะ เนี่ย ไม้หรือเป็นงาผมก็ไม่ทราบนะ อ่ะลองดู ไปเรื่อยๆนะครับ ก็พระร่วงครับพระร่วงรางปืนเก่าเลย นะครับ องค์นี้เลี่ยมมาพระลีลา ไม่ทราบเนื้อเลยครับเป็นกรอบสีแบบนี้นะ เป็นพระบ้านๆนะพี่ นะครับ ก็สมเด็จองค์นี้สวยสมเด็จเกียรติชัยโยหรือเปล่า นี่ครับกรอบปิดหลังนะครับแล้วก็ถัดไปครับพระพุทธชินราชครับ กรอบเก่าเลยนะครับผม นี่ครับรัชกาลที่5ครับ รศ127ครับผมโอเคนี่ประมาณนี้นะพี่นะ ถ้าใดชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับผมเดี๋ยวได้พระมาได้แบงค์มาเหรียญมาเนี่ยจะมาถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยครับวันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ